เอ๋ พรทิพย์แฉ ป๋อสั่งจำไว้นะไม่มีใครรักเอ๋มากเท่าพี่ เรียกว่าเป็นที่หนึ่งในเรื่องที่หลงภรรยาขั้นสุดเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ เพราะมีอยู่บ่อยครั้งครับที่ลงรูปภรรยาพร้อมกับชื่นชมต่างๆนานา ล่าสุดนั้นถึงคิวของเอ๋ พรทิพย์ภรรยาคนสวยของพี่ป๋อหวานบ้าง โพสต์ข้อความชื่นชมในความน่ารักของสามี เนื่องในโอกาสครบรอบแต่งงาน 8 ปี Happy 8 Anniversary วันนี้เมื่อ 8 ปีที่แล้ว พูดเลยว่างานวัดของเราในวันนั้นสนุกมาก คิดแล้วยังยิ้มอยู่เลย เอ๋กับพี่ป๋อเดินทางกันมาไกลมาก ปีนี้เป็นปีที่ 15 แล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้คบกันจนมีลูก เพราะเราสองคนแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลย มองต่างมุม แต่ก็พยายามจะปรับและจูน เรื่องทะเลาะก็มีเหมือนทุกบ้าน เรื่องปกติ แต่ก็เคลียร์กันให้จบๆ แป๊บเดียวก็ดีกัน และคิดเสมอว่าจะอยู่กันไปจนแก่แหละ พี่ป๋อพูดกับเอ๋เสมอว่าจำไว้นะ ไม่มีใครหวังดีกับเอ๋เท่าพี่ และไม่มีใครรักเอ๋มากเท่ากับพี่รักเอ๋ พูดจนจำขึ้นใจ พี่ป๋อเป็นพ่อที่ดีมาก เลี้ยงลูกและใส่ใจลูก เล่านิทานให้ลูกฟังทุกคืน ใครจะไปเชื่อเนาะ และเป็นพ่อที่ตรงไปตรงมา สนุกก็สนุกสุดๆ ดุก็ดุสุดๆเช่นกัน บ้านเราเป็นครอบครัวเล็กๆ แต่พลังเสียงของลูกทำให้พวกเราไม่เคยเหงา ขอบคุณลูกจอมป่วนทั้งสองด้วย ที่มาเติมเต็มให้พ่อกับแม่ คอยถามว่าหนาวไหม เหนื่อยไหม กอดหน่อย เราทั้งสองคนไม่ต้องการอะไรมาก นอกจากขอให้ครอบครัวของเรามีความสุข รักพี่ป๋อสุดๆไปเลย แอดป๋อ ณัฐวุฒิ งานนี้เชื่อเลยครับว่าถ้าคุณสามีนั้นได้อ่าน ก็คงจะยิ้มแก้มปริแน่นอนครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ